สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่ ร้านพัฒนกิจฮะ ร้านเฮียเป้ง แก มีอุปกรณ์ทำสวนเยอะแยะมากเลยของตกแต่งสวน ไม่ว่าเป็นรูปปั้น หม้อไหโต๊ะ ทุกอย่างสวยงามครับ เหมาะสำหรับเอาไปใช้ ในการตกแต่งสวน ให้เด่นขึ้นให้สวยงามขึ้น เช่นเป็นบารมีเสริมบารมีก็ได้ครับเช่น คู่สิงห์คู่นี้ ก็ตกแต่งสวนวางไว้ในสวนเนี่ย สวยงาม เดี๋ยวผมพาเขาไปดูข้างในนะครับผมว่าเขามีอะไรมั่งเพื่อเป็นไอเดียดีๆในการตกแต่งสวนนะครับผมตามผมมาครับ คู่นี้สวยมากครับผม ตัวละ 2-3 หมื่นนะครับผม แพงเหมือนกัน สิงโตอย่างเงี้ยก็ประมาณ 4-5 หมื่นคู่หนึ่งอะฮะ แต่ว่าแต่งสวนสวยครับผมหรือวางไว้หน้าบ้านเนี่ยก็เป็นบารมีมากเลยครับผม อย่างตรงนี้ก็สวยงามครับ วางไว้คู่หนึ่งหน้าบ้านนี่เป็นแบบเสริมบารมีให้เด่น ยังมีอีกสีหนึ่งครับผม หรือจะเอาแบบรูปปั้นแบบนี้ไปวางที่ในสวน ก็ติดฝาผนังก็ดูสวยงามมากครับผม เข้าใจว่าเป็นเทวี <laughs> อะไรสักอย่าง เข้ามาในร้านนะครับผม ก็สิงโตก็มีฮะ ก็สวยงาม เป็นงานปูนปั้นแบบเก่าๆอย่างนี้ก็สวยครับผม ช้างก็มีช้างน้อย หรืออย่างเงี้ยวางในสวนนี่เด่นมากเลยครับผม แบบว่าเก่าแบบคลาสสิก อย่างเงี้ย ทำเป็นน้ำพุก็ได้ครับ ต่อสายน้ำลงมา ก็ดูสวย ราคาก็อยู่หลักพันนะฮะ 4-5,000 มันแพง ตัวเป็นหมื่นนะครับ อย่างเงี้ยข้ามมาโซนนี้ก็มีพญานาคแล้วก็จะมีกระถางปูนเปลือยแบบคางหมู ถ้าเลี้ยงหมูนี่ก็ <laughs> เอาไปเลยไม่มีแตก แต่ถ้าจะไปปลูกต้นไม้ก็สวยครับผม วางไว้ตรงกำแพง ก็มีหลายแบบครับกระถาง หรือจะเป็นทรง สี่เหลี่ยมทรงกลมๆ ก็มีครับผม สวยครับกระถางทรงสูงนี่สวย อย่างเงี้ยก็ใส่ต้นไม้เข้าไปเนี่ยดูเด่นเลยครับสวยครับ อย่างเงี้ยเหมือนกัน งานศิลปะ คือต้นไม้ฮะมันสวยของมันอยู่แล้วไม่ว่าจะต้นราคา10 20ต้นละ100ต้นละพันต้นละหมื่นต้นละแสน กระถางที่ใส่จะต้องดูเด่นครับ มันจะเสริมความงามของต้นไม้ขึ้นไปอีก แล้วก็นี่ศาลพระภูมิฮะ ก็มีเยอะแยะ แล้วถามว่าไปประดับสวนได้ไหมก็ได้ครับผม ก็ดูสวยงามแปลกตา แล้วก็มีเก้าอี้ในสวนที่นั่งเล่นในสวน แบบนี้ก็จะแบบสีสันสดใส แบบนี้ก็ดูน่ารักครับผม <laughs> แต่ถ้าเอาแบบดีๆเป็นหินอ่อนแบบนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 6-7 พัน 5,000 ก็มีฮะแล้วแต่ไซส์ มา หาเขาได้ฮะที่ถนนสุขุมวิทพญาใต้ ติดถนนเลยครับผมเฮียเป้ง นี่ก็สวยครับ อันนี้ก็นั่งเล่นได้อยู่ทนฮะทนทนทนมาก ไม้หินอ่อนนี่ทนฮะมีหลายแบบหลายสไตล์ หรือจะเอาแบบลายแบบนี้ก็ได้ครับสวยตั้งในสวนนี่สวยเลยครับ นี่ฮะลายนี้เลย สวยเด่น หรือจะเอาลายไม้นี่ฮะไม้นี่ก็สวยแบบเข้าคลาสสิกมากเลยกับสวน ที่เป็นไม้ อันนี้ผมมาซื้ออิฐมอน ไปแต่งสวนนะครับรถผมจอด <laughs> ก็เลยขออนุญาตพี่เขาถ่าย เพื่อเป็นไอเดียดีๆสำหรับ ท่านผู้ชมครับผม ส่วนโซนนี้ก็ออกเป็นแนวพญานาคไก่ฮะ ผมเห็นแต่ พระเจ้าตากสินนะฮะ ที่ไหนมีพระเจ้าตากสินที่นั่นจะมีไก่ แล้วก็มีพญานาคแต่สำหรับผมรู้สึก ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่บางหลายคนก็ชอบก็ถ่ายให้ดูครับ นะฮะ กระถางทรงแบบนี้สวยฮะ คลาสสิกมาก เดี๋ยวยิ่งใบคู่นี้นะฮะเอาไปตั้งหน้าบ้านแบบ สวยสง่ามากเลยครับผมคลาสสิกมากเก่าใส่ดอกไม้สีสดๆเข้าไปนี่สวยครับผม คู่ประมาณ 7-8 พันก็มีฮะ อย่างเงี้ยคู่นี้ประมาณมันหลายไซส์หลายสไตล์อย่างเงี้ยก็อยู่ประมาณ ใบละ 1,800 ครับ ถึง 2,000 ผมถามหมดละ ส่วนกระถางนี่ก็จะเป็นพวกกระถางบัวครับผม พวกบัวจากปลูกบัว ถ้าปลูกบัวก็ต้องแนะนำให้ใช้กระถางใหญ่ๆฮะเพราะว่าบัว มันขยายพันธุ์กระจาย ได้กว้างขึ้นมากขึ้น อันนี้ก็จะเป็นพวกวางในสวนนะครับผมพวกมีกบ ทุเรียนก็มีอ่ะ <laughs> ส่วนนี้จะออกเป็นโซน แบบยุโรปฮะแบบสไตล์ยุโรปอิตาลีฝรั่งเศสไปอย่างนั้นครับผมใช้แต่งสวนได้ครับผม นี่ก็สวยฮะเนี่ยก็โอ้โหรูปสิงโตนี่สวยมากเลยเอาไปติดกำแพงเนี้ย หรือหน้าบ้านเนี่ยสุดยอดมากเลยสวยมากเลยฮะ ก็ 3-4 พันนะครับอันนึงงานปั้นศิลปะ อันนี้ก็วางในสวนก็สวยครับ มีขา จะเอารูปปั้นไปก็ต้องเอาขาตั้งไปด้วยนะฮะเพื่อเสริมความสูงให้เด่นสง่า นี่ก็สวยครับซื้อต้นสน ออสเตรเลียมาใส่นี่จะเป็นทรงผมแบบหรือเอาดอกไม้ใส่นี่ก็จะสวยครับผม ไซส์เล็กมาหน่อย ส่วนนี้ไซส์ใหญ่ก็อยู่ประมาณสัก 5,000 6,000 นะครับ แต่ก็สวยเป็นงานยิ่งเก่ายิ่งสวยครับงานปูนปั้นของว่านเรา นี่ก็จะเป็นรูป ผู้หญิง ก็สวยครับผม ส่วนนู้นเจ้าของเขาอยู่เสื้อสีส้มพี่ก็เป็นช่างปั้น อันนี้ก็สิงโต หรือจะชอบแนวธรรมะ แนวธรรมะนี่ก็สวยนะผมก็ชอบนะ ชอบแต่ว่ามันไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ที่จะไปตั้งในสวนแบบว่า แต่ก็ตั้งให้สูงหน่อยก็ไว้กราบไหว้บูชาได้ครับผมเศียรพุทธรูปเรา อันนี้ก็จะเป็นเศียรพระเองเหมือนกันนะใช้แต่งสวน ต่างชาตินี่ชอบมาก ส่วนนี้ก็รูปปั้น แบบโอ้โหยิ่งเก่ายิ่งคลาสสิกครับให้โดนฝนโดนอะไรเนี่ยคลาสสิกมากเลยฮะ สวยครับ นี่อย่างเงี้ยไปแผ่นไปอย่างเงี้ยไปติดฝาผนัง กำแพงสวน สวยครับ นู่นก็ตั้งในสวนก็สวยครับ นี่ พญาครุฑผมชอบมากเลย คู่หนึ่ง 9,000 เกือบหมื่นเนี่ย ผมชอบพญาครุฑมาก จะแต่งแบบนี้ก็สวยครับ ใช้อิฐมอญโบราณแล้วก็ใช้รูปปั้นในสวน แต่งสวยครับ อันนี้ก็จะเป็นแผ่นไว้สักแผ่นข้างฝาป่ะ ในสวนนี่สวยครับทำให้สวนเราสวยขึ้น ส่วนนี้ก็ ตั้งในสวนก็สวยครับ คู่นี้ สวยสีสดใสมาก ชอบก็ชอบ ส่วนโซนนี้จะเป็น พวกกระถางครับผม มีขาตั้งกระถางแบบยุโรป ตัวอย่างในการติดผนังข้างสวนนะฮะ ก็ก่อกำแพงมาแล้วก็ ใช้ รูปปั้นติดผนังเนี่ยก็ดูสวยไปอีกแบบนะครับผม นี่โรงปั้นนะฮะ นั่นเฮียเขา <laughs> สวัสดีครับ นี่พญานาคครับ ช่างกำลัง เนี่ยเบื้องหลัง พญานาคก็สวยนะแต่งสวนก็สวย ถ้าไม่ทำสีนะแบบคลาสสิกเก่าๆ คู่ 20,000 อันนี้ 4-5 หมื่นนะฮะ แพงนะคู่สิงโตคู่นี้สวยมากเลย ฝรั่งเขาไปจ้างทำ คนไทยไม่ค่อยซื้อกันหรอกครับ นี่ก็จะเป็นการกระถางต้นไม้ แล้วก็จะมีช้างคู่หนึ่งเสริมบารมีหน้าบ้านนี่ก็สวยฮะ เด่น ในสวนก็สวยไม่ต้องทำสีอะไรหรอกครับ เอาแบบเปลือยๆอย่างเงี้ยแล้วโดนฝนโดนอะไรนี่ก็ จะคลาสสิกมาก แบบนี้ก็กลับมาที่ศาลพระภูมิ สวยนะเอาไปตั้งในบ้านเนี่ยตั้งในสวนนี่ก็สวยนะไว้บูชา หา พระอินทร์พระพรหมมาใส่ มาประดิษฐ์ก็เรียกประดิษฐ์ สถานอะไรสักอย่าง โอเคนะครับ วิดีโอนี้ก็นำเสนอของตกแต่งสวนให้สวยงามเสริมบารมี ให้ดูเด่นขึ้นราคาอาจจะแพง นิดนึงแต่ว่า มันอยู่ได้ทนฮะอยู่เป็น10 20 30 ปีได้100 ปีได้ ถ้าไม่แตก <laughs> โอเคนะครับขอบคุณที่รับชมครับผม